สวัสดีจ้าเอ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายของ เอ่อช่องอีสานบ้านนาพามวนจ้าพี่น้อง คลิปนี้มื้อนี้ ยายจะมาเว้า เรื่องชีวิต ชีวิตจริงของยายนี่แหละจ้ะ ที่ยายมาเปิดช่องเอ่อเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับงัว ช่องอีสานบ้านนาพามวนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายอยากมาเว้าความจริงจากใจพี่น้องเอ้ย ยายนี่จบแค่ป สี่จ้ะพี่น้อง จบป สี่ บ่มีความรู้เรื่องภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็พออ่านออกเขียนได้เนาะ ยายน่ะมีความใฝ่ฝันว่า ยายน่ะอยากเฮ็ดคลิปอยากเฮ็ดคลิปลง YouTube อยากหาแนวเฮ็ดจ้ะพี่น้อง อ่าพอดีตกมาปีกายนี่ยายก็เลยเปิดช่องจ้ะ โดยได้ความรู้มาจากอ่า คุณพ่อวิมลเพื่อนคนทำเกษตรจ้ะเพิ่นมาเยี่ยมเยียนเพราะว่ายายนี่เป็น เอฟ ซี เพิ่นจ้ะพี่น้องติดตามเพิ่นมาตลอดเพิ่นก็เลยมามาอ่าบอกวิธีการ เฮ็ดคลิปลง YouTube เนาะจ้ะพี่น้อง ยายเปิดมาได้ปีกว่าแล้วจ้ะพี่น้องนี่ อ่าคนติดตามยายก็ยังบ่หลายจ้ะพี่น้อง ยายก็เฮ็ดเอ่อคลิปลงไปก็ประมาณเกือบห้าร้อยคลิปแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ยังบ่มีรายได้จ้ะพี่น้องเพียงแต่ว่าผ่าน ผ่านกฎของเขาเนาะมีคนติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายพาไปเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องคนติดตามช่องยายจ้ะพี่น้อง ก็ยังบ่หลายจ้ะพี่น้อง ยายโหลดคลิปลงไปก็ประมาณเกือบห้าร้อยคลิปแล้วจ้ะพี่น้อง บางคลิปก็ติดเหลืองจ้ะพี่น้องคือบ่มีรายได้โฆษณาบ่เข้า คือทางอ่า YouTube เพิ่นปิดกั้นไว้เลยจ้ะพี่น้อง คลิปงัวออกลูกคลิปหมูออกลูก บ่บ่ให้เปิดเอ่อให้มีสร้างรายได้เลยจ้ะพี่น้องคือเฮ็ดฟรีจ้ะพี่น้องนี่ ยายก็เลยมาคิดมาท้อแท้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับเฮ็ดคลิป เพราะว่ากลัวยายสิ สร้างช่องขึ้นมาได้เนาะกว่าสิหาคอนเทนต์มาลงให้พี่น้องเขาเบิ่งพี่น้อง ยายก็ท้อจ้ะพี่น้องนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอ่อยายนี่ ต้องมีหน้าที่ต้องเลี้ยงงัวนำจ้ะพี่น้องหาเกี่ยวหญ้าให้งัว ทั้งเช้าทั้งแลงจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เกี่ยวหญ้ามาแล้วก็ต้องขับซาเล้ง เอาหญ้าขึ้นใส่ซาเล้งพี่น้องยายเกี่ยวผู้เดียว อ่ารถก็ต้อง ขับมาเองจ้ะพี่น้อง เอาหญ้ามาให้งัวเนาะก็กลัวสิเกี่ยวเต็มพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ประมาณเอ่อเที่ยงแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนตกอยู่จ้ะพี่น้อง ช่วงฝนตกก็ยังบ่ได้ออก จ้ะพี่น้อง รถก็หัวฟัดหัวเวียงจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องไปเอาหญ้าเมื่อยงัวจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องมาฮอดเอ่อหม่องที่เอางัวปล่อยไว้กับเอ่อเอาไฟอ้อมไว้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็จะได้หอบหญ้าให้งัวจ้ะพี่น้อง เอ่อยายก็มีความอัดอั้นในใจจ้ะพี่น้องยายบ่เคยเว้าเลยจ้ะมื้อนี้ยายขอเว้า จ้ะเรื่องที่ยายมาเฮ็ดเอ่อเปิดช่อง YouTube นี่แหละจ้ะเพราะว่าใจมักเนาะ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็อยากฝึกฝนเฮาอยากเฮ็ดเป็นจ้ะพี่น้อง อืมแต่ว่าแฟนยายน่ะเขาบ่เข้าใจจ้ะพี่น้อง เวลายายเฮ็ดยายก็ได้ลี้เฮ็ดพี่น้อง ยามนอนจั่งซี้ก็ให้เขานอนหลับซะก่อน อ่าประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม ฟังเสียงเอ่อเขาหันใจแห้งเขากรนก็คือเขาหลับแล้ว ยายก็ยังแอบเอ่อเล่นโทรศัพท์ ยังเอ่อ เบิ่งคลิปเจ้าของเบิ่งช่องเจ้าของมีคนติดตามบ่ มีคนเบิ่งคลิปบ่ก็พยายามศึกษาพยายาม อ่าเฮ็ดพี่น้องเกี่ยวกับเอ่อเอฟเฟกต์อันนั้นอันนี้ ตัดต่อจั่งใดสิพัฒนาขึ้นจั่งใดเฮ็ด เอาหยังใส่แหน่ ก็ความอ่าอยากเฮ็ดเป็นเนาะพี่น้องเนาะ อยากเอ่อพัฒนาให้ให้ช่องมันดีขึ้นนะจ๊ะพี่น้อง ยายก็พยายามพยายาม แต่คนข้างๆเขาบ่เข้าใจจ้ะพี่น้อง หาว่าเฮานี่รบกวนเวลานอนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วเฮ็ดมาแล้วมันได้เงินจักบาท มันได้แล้วบ่เงินเงินเขาเท่าใด คือเขาบ่เข้าใจนำเฮาเลยพี่น้อง การเฮ็ด YouTube นี่พี่น้อง อันนี้ก็ยายก็ต้องเอาหญ้าให้งัวกินแล้วก็ต้องยั่งน้ำนี่พี่น้องนี่ ก็ต้องได้เอาน้ำใส่กระติกแล้วก็แก่มาเทให้งัวจ้ะพี่น้องนี่ ภาระหน้าที่นี่พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาเด้ ไหนสิกลางเว็นก็ไหนสิเฮ็ดนำเวียกนำงานแล้วพี่น้อง อ่า ยามมาเฮ็ดคลิปตัดต่อคลิป ไปหาถ่ายคลิปนี่ก็ต้องใช้เวลาอีกพี่น้องเอ้ย ยายก็พยายามสับเปลี่ยนพยายามเฮ็ดให้ได้จ้ะพี่น้อง เอาความอดทนเอาความมานะสู้จ้ะพี่น้อง ถึงแม้ว่ามันสิลำบากส่ำใดอดหลับอดนอนจั่งใด ยายก็สู้พี่น้อง อันนี้พอกลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ก็ต้องไปแวะเบิ่งหมูที่บ้านพี่น้อง หลังจากเอาน้ำไปให้งัวอีกก็มาส่องเบิ่ง หมูพี่น้อง เออว่าน้ำหมูมีบ่กระติกน้ำน่ะมีน้ำบ่ก็จับควายเบิ่งก็บ่มี อ่าบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยหมูบ่ได้กินน้ำ ก็ต้องเอาน้ำจากกระติกอันนี้เทใส่บัวเนาะพี่น้อง อ่า เทใส่บัวเพื่อว่าจะได้ยกบัวน่ะ ขึ้นง่อยโต๊ะดิพี่น้องเนาะง่อยเหยียบโต๊ะเพราะว่ายายเตี้ย ง่อยเหยียบโต๊ะแล้วก็เทใส่กระติกให้หมูอีกพี่น้อง หลายขั้นตอนอยู่จ้า คันไก่คันเห็นยายมากก็แล่นหับแล่นตอนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายายนี่เกียเขาเพิ่นเช้าแลงนำไก่ล่ะพี่น้อง จักไก่จักหมูจักงัวจักหมา ยายรับภาระเบิดผู้เดียวพี่น้องเอ้ยไหนสิมาต้องเฮ็ดแนวกินเช้าเที่ยงแลงงายเนาะพี่น้องเนาะ ภาระไอ้ภาระหน้าที่แม่บ้านพี่น้องเอ้ย ซักผงซักผ้าเวียกบ่ได้เซาเลยพี่น้อง เอาจ้าพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็ ยายก็มา เว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะเรื่องภาระของยายพี่น้องเรื่องความจำเป็นของยาย อ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายก็ฝากช่องให้เด้อติดตามให้